บทที่ 14 กระดาษนี้มีที่มา บทนี้หนอขอเล่าไว้ ให้สนใจเรื่องกระดาษ แต่โบราณเขาเขียนวาด บนใบไม้หินโลหะ ปัจจุบันมีมากมาย หาซื้อง่ายเห็นจะจะ ทำรายงานมีสาระ รูปเล่มสวยด้วยฝีมือ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาแล้ว ผมมีรูปร่างบางปานจะปลิว แค่ลมพัดนิดเดียว ผมก็ปลิวไปไหนต่อไหนแล้ว ถึงร่างผมจะบาง แต่พลังในตัวผมมีมหาศาล ผมเป็นผู้เปิดโลกแห่งความรู้และความบันเทิง โดยผ่านหนังสือตำราต่างๆ ผมทำให้มนุษย์ มีที่ขีดเขียนแสดงความคิด สร้างจินตนาการและงานศิลปะ ผมภูมิใจในตัวผมเหลือเกิน ที่มีส่วนสร้างโลก ไร้พรมแดนแห่งการเรียนรู้ให้แก่มวลมนุษย์ ผมเป็นใครหรือครับ ผมน่ะหรือคือนายกราดดะครับ อะอะอย่าเพิ่งทำหน้าตกใจ ผมไม่ได้มายิงกราด หรือว่ากราดใคร แต่ผมมาอย่างสุภาพ เรียบร้อย กราดดะก็กระดาษไงครับ สมัยโบราณนานนานนาน 3,000 ปีก่อนคริสตกาลชาวอียิปต์โบราณผลิตกระดาษจากต้นอ้อชนิดหนึ่ง เรียกว่าปาปิรุส คนสมัยนั้นก็เลยเรียกว่ากระดาษปาปิรุสไปเลย เพื่อนๆรู้ไหมว่าชาวอียิปต์ใช้กระดาษนี้ทำอะไร ก็ไว้ใช้จารึกบทสวดมนต์และคำสาบาน แล้วบรรจุเก็บไว้ในพีระมิด เฮ้ย น่ากลัวจัง ผมว่าต้องเก็บไว้ให้มัมมี่อ่านแน่ๆเลย ส่วนคนบางเผ่าบางกลุ่มที่ยังไม่รู้จักการผลิตกระดาษ เขาเขียนลงในแผ่นโลหะ หิน ใบลาน เปลือกไม้ แผ่นไม้ หน้าผ้าไหม ต่อมาเมื่อคริสตศักราช 105 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 648 ชาวจีนคิดประดิษฐ์กระดาษจากเศษผ้าฝ้ายได้ จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา ใจเย็นๆครับเพื่อน ผมกำลังจะเล่าเรื่องกระดาษในบ้านเราอยู่แล้ว ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยนั้น ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆ สมัยสุโขทัยเรายังไม่มีกระดาษ แต่เรามีหินมากมาย เพราะฉะนั้นเราจึงสลักเรื่องราวทุกอย่างลงบนแผ่นหิน ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไงครับ ที่เป็นหลักฐานตกทอดมาถึงปัจจุบัน นี่ถ้าเป็นกระดาษแล้วก็คงเน่าเปื่อยไปนานแล้ว ต่อมาความต้องการเขียนมีมากขึ้น กว่าจะไปสกัดหินออกมาเป็นแผ่น แล้วเอามาตอกสลักคงไม่สะดวกแน่ จึงมีการคิดค้นหาวัสดุจากธรรมชาติที่หาง่ายและน้ำหนักเบา เลยเปลี่ยนมาใช้ใบลานแทน วิธีการคือนำใบลานมาผึ่งให้แห้ง ตัดขนาดให้เท่ากัน ใช้โลหะปลายแหลมเขียนตัวหนังสือ แล้วใช้ผ้าเช็ดเขม่าไฟก้นหม้อข้าว ซึ่งมีสีดำสนิท เพราะหุงด้วยฟืนหรือถ่าน แล้วเอาผ้านั้นมาลูบบนตัวหนังสือ สีดำจะตกไปในรอยเขียน ทำให้มีตัวหนังสือปรากฏขึ้น อ้าว มาทายกันเพื่อนๆ ว่าคนไทยสมัยโบราณคิดทำกระดาษได้ไหม ผมให้เวลาคิดนะ 1 2 3 ถูกต้องแล้วครับ คนไทยเสียอย่างทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ปรากฏหลักฐานเท่านั้นว่าทำมาตั้งแต่เมื่อไร สมัยก่อนกระดาษที่คนไทยทำเรียกว่าสมุดไทย ทำมาจากเปลือกข่อยหรือเปลือกสา โดยลอกเอาเปลือกมาแช่น้ำจนเน่า จากนั้นนำไปล้างให้เนื้อหลุด ใช้ค้อนทุบให้ละเอียด ต้มจนเปื่อย ใส่แป้งกวนให้เข้ากัน เพื่อให้เนื้อกระดาษเหนียว แล้วเทใส่กระบะ เกลี่ยให้เรียบเสมอกัน ผึ่งแดดจนแห้ง แล้วลอกออกมาเป็นแผ่น พับทบกันไปมาจนตลอดความยาวได้เป็นเล่มสมุด เรียกว่าสมุดไทยขาว ถ้าผสมผงถ่านลงไป เรียกว่าสมุดไทยดำ ในหอสมุดแห่งชาติมีหนังสือที่เขียนลงบนกระดาษฉบับที่เก่าแก่ที่สุดคือ พระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐ ผมเล่าเรื่องการทำกระดาษสมัยโบราณพอหอมปากหอมคอแล้ว คราวนี้เรากลับมาสู่ปัจจุบันบ้าง เนื่องจากความเจริญทางเทคโนโลยีมีมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์สามารถคิดค้นการทำกระดาษได้หลากหลายวิธี เหมาะกับงานที่ใช้ เช่น กระดาษสำหรับเขียน กระดาษห่อของขวัญ กระดาษลูกฟูกสำหรับทำกล่อง กระดาษชำระ หุงข้าวต้องมีข้าวจึงจะหุงได้จริงไหมครับ ทำกระดาษก็ต้องมีเยื่อกระดาษจึงจะเป็นกระดาษได้ เมืองไทยเรานิยมใช้ต้นยูคาลิปตัส นำมาทำเยื่อกระดาษเพราะให้เยื่อกระดาษมาก และราคาต้นทุนการปลูกค่อนข้างต่ำ ลักษณะพิเศษของต้นไม้นี้คือ ถ้าเอาใบมาขยี้ดม เพื่อนๆต้องร้องอ๋อ ก็กลิ่นเหมือนยา ที่ใช้ดมเวลาเป็นหวัดไงครับ ผมแอบไปดูเขาทำเยื่อกระดาษมาแล้ว มีวิธีการผลิตหลายแบบ แบบแรกเขาเอาท่อนไม้ ส่งเข้าเครื่องบด มันจะบดบดและตัดตัด จนชิ้นไม้แหลกละเอียดเป็นเยื่อไม้ ดูแล้วน่ากลัวจัง แต่เส้นใยชนิดนี้ค่อนข้างหยาบกระด้าง เหมาะสำหรับทำสิ่งพิมพ์ราคาถูก เช่น หนังสือพิมพ์ หรือใช้เป็นเยื่อชั้นในของกระดาษแข็ง ส่วนการผลิตเนื้อเยื่ออีกแบบหนึ่ง ผมนึกถึงเวลาแม่ครัวเคี่ยวเนื้อให้เปื่อย เขาใส่ชิ้นไม้ลงไปต้มกับสารเคมี ต้มจนกระทั่งไม้เปื่อย เหลือส่วนที่ไม่ละลายคือเยื่อ เยื่อไม้ชนิดนี้มีลักษณะนุ่ม สีค่อนข้างคล้ำ แต่เส้นใยที่ได้จะสมบูรณ์ ถ้าจะให้เป็นสีขาวก็ต้องใช้น้ำยากัดสีอีกครั้ง พอได้เนื้อเยื่อมาไม่ว่าจะเป็นแบบใด นำไปผสมกับสารเคมีในอัตราส่วนที่ต่างกัน เพื่อให้คุณสมบัติตรงกับกระดาษที่ต้องการใช้ จากนั้นนำไปเข้าเครื่องจักรทำเป็นแผ่นหรือแปรรูปต่างๆ ความจริงมีขั้นตอนอีกมากมาย กว่าจะมาเป็นตัวผมและเพื่อนๆได้ผมขอเล่าย่อๆ แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน โอ๊ะ ผมเกือบลืมไป มีการผลิตเนื้อเยื่อกระดาษอีกแบบหนึ่ง ผมว่าสำคัญมาก เป็นความร่วมมือจากคนทั่วโลกก็ว่าได้ เพราะแหล่งเส้นใยที่สำคัญนี้มาจากกระดาษที่ใช้แล้ว อย่างที่เราเรียกกันว่ารีไซเคิลไงครับ กระดาษแทบทุกอย่างนำกลับมาใช้ผลิตใหม่ได้ ยกเว้นพวกกระดาษที่ติดกาวหรืออาบมัน เนื่องจากความร้อนจะทำให้สารเคลือบกระดาษละลาย แล้วไปทำให้เครื่องจักรอุดตันเสียหายได้ กระดาษที่ผ่านการพิมพ์แล้ว ก่อนจะนำมาทำเป็นเยื่อกระดาษอีก ต้องผ่านกระบวนการเอาหมึกพิมพ์ออกก่อน ตรงนี้แหละที่มีคนฝากผมมาบอกเพื่อนๆว่าอย่าขยำกระดาษก่อนทิ้ง เพราะกระดาษที่ขยำแล้ว เวลาเข้าเครื่องรีด เพื่อเข้าสู่กระบวนการล้างหมึกพิมพ์ออกจะทำได้ ไม่สะอาดต้องคัดทิ้ง น่าเสียดายครับ พอล้างหมึกออกแล้วนำไปฟอกให้ขาว เพื่อนำไปผลิตกระดาษสำหรับพิมพ์ กระดาษชำระ แต่ถ้าไม่ใช่นำไปผลิตกระดาษสองประเภทนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาหมึกออก อ๋อ ยังมีกระดาษอีกประเภทที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ ถ้าผมพูดไปแล้วหลายคนอาจขยะแขยง เขาซื้อขายกันเลยนะครับ อะอะ อย่าเพิ่งร้องยี้ ถ้าผมจะบอกว่ากระดาษชำระที่ใช้แล้วนี่แหละครับ ก่อนจะเอาไปเข้ากระบวนการผลิตใหม่ เขาจะคัดเอาพวกที่สกปรกสุดๆทิ้งก่อน เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าเมื่อรีไซเคิลมาให้พวกเราใช้อีกรอบ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นติดมาแน่ แต่กระดาษชำระพวกนี้ เนื้อค่อนข้างหยาบ ไม่นุ่มนวลเหมือนพวกที่ผลิตมาครั้งแรกหรอกครับ เห็นไหมล่ะครับ กว่าต้นไม้จะกลายเป็นกระดาษได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาใช้กระดาษ โปรดใช้ให้ครบทั้งสองหน้า กระดาษดีๆ อย่าเอามาฉีกเล่น เลือกขนาดกระดาษให้พอดีกับข้อความที่จะเขียน ถ้ากระดาษเหลือหน้าเดียว แทนที่จะทิ้งไป ควรใช้ให้คุ้มค่า อาจนำมาใช้ทดเลข หรือเขียนร่างข้อความต่างๆได้ กระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ให้แยกจากขยะอื่นรวมไว้เป็นอีกถุงหนึ่ง ได้ทั้งรีไซเคิลและเงินด้วยนะ ผมพูดจริง อย่าทำหน้างง ก็เอาไว้ขายให้รถซาเล้ง ได้มีเงินหยอดกระปุก ออมไว้กำไรชีวิต ยังไงล่ะครับ วันนี้ผมลาก่อน ถ้ารักผมก็ช่วยใช้ผมอย่างประหยัดด้วยนะครับ